เอามาเบิดแล้ว หกสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบร้อยร้อย
เขือเขือเขือขาวกับทิพ
มาร้านไหนนะ ไปมาร้านทุเรียน
นี่ไงข้างหน้าพี่เลยเนี่ย
ไปต่อดอกบัวจ้า เอาเท่าไหร่ดีคะ เอาอันไหน สแกนได้จ้ะ
จะจิบเลยเมื่อกี้
เขาบอกกินใส่ยัง
ไปอีกแล้ว สุกก็ยี่สิบค่ะ
อันนี้อ่ะ
ก็ยี่สิบค่ะ ข้าวโพดสวนเจ้าของสวนเองค่ะ นี่แหละค่ะเจ้าของสวน
เก็บมาเมื่อไหร่นี่เก็บมา